ว่ามาสู่ตำนานที่เรียกว่าเป็นที่พูดถึงเลยนั่นก็คือรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง
ผู้หญิงถึงผู้หญิงใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็คือ 4 ท่าน
ใช่ค่ะ
มีพี่ปุ้ย
ค่ะ
มีใครครับ
มีพี่ปุ้ยพี่กะละแมมีพี่นีน่าแล้วก็พี่ไก่มีสุข
พี่ไก่
โอ้โห4 คนนี้
ค่ะ
ตอนแรกมันโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันเกิดขึ้นจาก นายอะค่ะเขาอยากให้คนที่มาเล่าข่าวเนี่ยเป็นคนทำงานข่าวจริงๆ
อ่า
ก็คือเป็นพนักงานที่ทำข่าวเลยอะเป็น
อ่า
พนักงานข่าวจริงๆตอนแรกก็คือไม่ค่อยมีใครแบบคือตอนนั้นมันจะเป็นถ้าคนจะทำรายการก็จะเป็นดารานักแสดงเนี่ยดาราอะไรอย่าง
ใช่
อ่าอ่า
เงี้ยค่ะเขาก็ลองดูว่าเป็นยังไงเพราะเขาอยากจะให้แบบถ้าคนทำข่าวจริงๆหรือมาเป็นเพื่อนกันจริงๆเนี่ยมันจะได้เคมีเข้ากัน
อืม
ปรากฏว่าเราก็เป็นคนทำข่าวจริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันจริงๆ
อ่า
เวลาคุยกันมันก็เลยเหมือนผู้หญิงมาคุยกันตอนเช้าจิ๊บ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 
อ่า
ซึ่งตอนแรกเนี่ย ชาวบ้านรับไม่ได้ เพราะว่ามันเปลี่ยนจากแพทเทิร์นน่ะที่เป็นแบบคนอ่านข่าวผู้ประกาศข่าวใช่จากผู้ประกาศข่าวมาเป็นคนเล่าข่าว
ผู้ประกาศเลย อ่า